รมว.วัฒนธรรม แพทองธาร ชินวัตร เปิดงาน Splash Soft Power Forum 2025 ณ ศูนย์ประชุมสิริกิติ์เน้นวัฒนธรรมสร้างสรรค์ผลักดันเศรษฐกิจใหม่ไทย ชู 5 กลยุทธ์หลัก อาหารไทย มวยไทย ไทยเวลเนส ภาพยนตร์ และอัญมณีไทย ภายในงานจัด 6 โซนไฮไลท์เวิร์กช็อป นิทรรศการ และเวทีเสวนาระดับนานาชาติ พร้อมปาฐกถาโดยนายกทักษิณและนายเศรษฐานายกคนที่ 23 และ 30 แสดงวิสัยทัศน์ขับเคลื่อนไทยสู่ผู้นำซอฟต์พาวเวอร์โลก นับเป็นการยืนยันนโยบายรัฐบาลที่จริงจังและต่อเนื่อง เปิดให้เข้าชมฟรีทุกวันตั้งแต่ 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา
ทั่วโลกที่เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เทคโนโลยีต่างๆที่เข้ามานะคะทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นในหลาย ๆ รูปแบบ แล้วก็ต้องเกิดการปรับตัวที่เพิ่มมากขึ้นอีกด้วยค่ะ ดิฉันเชื่อว่าการเข้าใจนะคะบริบทของการเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะ การเข้าใจ เป็นจุดเริ่มต้น ของการเปลี่ยนแปลง การรับมือ แล้วก็การปรับตัวต่างๆค่ะ ที่อย่างที่บอกว่าบริบทของความเข้าใจเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ และตัวเราเองก็ต้องยืดหยุ่นพอที่จะปรับตัวไปในสถานการณ์ต่างๆ ที่เปลี่ยนแปลงไป อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากค่ะ สิ่งที่เราเคยฝากความหวังไว้นะคะ อย่างเช่นการเป็นดีทรอยต์แห่งเอเชียแล้วเนี่ยมีบทบาทสำคัญในอุตสาหกรรมยานยนต์ต่างๆ หรือว่าเราหวังที่จะเป็นครัวของโลกนะคะ หลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้นเราก็ต้องปรับตัวตามเช่นกัน เพราะว่าจริง ๆ แล้วประเทศเพื่อนบ้านหรือประเทศที่อยู่ในโซนใกล้ ๆ เรา เขาก็เริ่มปรับตัวบางอย่างที่อาจจะยังไม่ถนัดในวันนี้ แต่ก็ปรับตัวมีความถนัดเพิ่มมากขึ้น อันนั้นก็ทำให้เราเองเนี่ยอยู่เฉย ๆ ไม่ได้ เราก็ต้องคอยปรับตัวเราเพื่อให้ทันต่อการแข่งขันอยู่ตลอดเวลาค่ะ และในวันนี้เองค่ะที่ประเทศไทยนะคะกำลังยืนอยู่บนทางแยกแห่งอนาคตนะคะ รัฐบาลเองก็พยายามจะหาเม็ดเงินใหม่ ๆ เข้ามาลงทุนในประเทศ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอุตสาหกรรมแห่งอนาคตนะคะ เรื่องของเทคโนโลยี การที่เราจะเป็นศูนย์กลางของการขนส่งของภูมิภาค ซึ่งสิ่งที่พูดมานี่ล้วนแต่เป็นรากฐานของเศรษฐกิจ ที่จะต้องใช้เวลานานนะคะ แล้วก็ต้องใช้การลงทุนมหาศาลที่จะทำให้เกิดขึ้น แต่รัฐบาลก็ได้เริ่มแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นมันเป็นการที่วางรากฐานเพื่ออนาคตนะคะ ที่เราจะได้ไม่ต้องช้าอีกต่อไป แล้วก็ catch up ให้ทันกับโลกของเราค่ะ อีกหนึ่งเส้นทางสำคัญนะคะ ที่เราให้ความสำคัญนั่นก็คือเรื่องของวัฒนธรรมสร้างสรรค์ นั่นก็คือ soft power นั่นเองนะคะ ที่วันนี้ ทั่วโลกเนี่ยไม่ได้สนใจซื้อแค่สินค้าหรือแค่บริการอีกต่อไปค่ะ แต่ว่าการที่ได้ซื้อประสบการณ์ ได้ซื้อในสิ่งที่สะท้อนความเป็นตัวของเรา ความเป็น authentic ความเป็น original ของแต่ละประเทศ โดยเฉพาะของเราเนี่ยเรามี rich วัฒนธรรม มีวัฒนธรรมที่เข้มข้นอย่างมากทำให้ทั่วโลกเนี่ยหลงเสน่ห์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวัฒนธรรมของเราอาหารความเป็นอยู่ ดิฉันพูดมาเสมอค่ะว่าคนคือซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญ โดยเฉพาะคนไทยของเรานี่แหละ เสน่ห์ รอยยิ้ม ความช่วยเหลือน้ำใจ อันนี้คือสิ่งที่ทั่วโลกยอมรับ แล้วก็หลงเสน่ห์ของคนไทยมานานแสนนานค่ะ ในวันนี้เองค่ะที่ทั่วโลกสนใจเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยอยู่แล้วค่ะ เราก็ต้อง เน้นแล้วก็รวบรวมเป้าหมายให้ชัดเจนว่าวัฒนธรรมของเรานั้นนะคะมีรากฐานจากท้องถิ่นจริงๆ แล้วก็สามารถมีมูลค่าที่เป็นสากลได้ อันนี้คือสิ่งสำคัญค่ะ และที่สำคัญค่ะ วันนี้ไม่ว่าเทคโนโลยีนะคะ เครื่องมือสื่อสารโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ย เราสามารถหาข้อมูลได้จากทุกที่ แล้วก็ความเป็น authentic ของไทยนี่แหละเป็นสิ่งที่สำคัญ ความเป็นจริงนะคะ วัฒนธรรมของเราเนี่ยมีความ real มีความจริง มีความที่มีประวัติยาวนานทำให้ทั่วโลกเนี่ยมีความสนใจ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหารเรื่องของกีฬา สิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะ คือซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญของไทยค่ะ แต่เราจะไม่ได้แค่ภูมิใจว่าเรามีวัฒนธรรมที่ดี แต่เราจะเอาวัฒนธรรมเหล่านั้น เอาซอฟต์พาวเวอร์เหล่านั้นมาเปลี่ยนให้เป็นเศรษฐกิจของประเทศ รวบรวมให้เป็นหมวดหมู่มากยิ่งขึ้น ขายได้ง่ายขึ้นทำให้คนเข้าใจเราได้ง่ายมากยิ่งขึ้น อันนี้คือสิ่งที่เราก็ต้องตั้งใจที่จะมุ่งเน้นทำค่ะ แล้วก็ในปีที่ผ่านมานะคะ นโยบายของซอฟต์พาวเวอร์เองนะคะ ของไทยก็เดินหน้าอย่างมีทิศทางมากขึ้น ทราบกันอยู่แล้วว่าทำเรามากมาย คนเก่งๆ ในหลายอุตสาหกรรมมีอยู่มากมาย เราจึง grouping คนเหล่านั้นให้ อยู่ในอุตสาหกรรมต่างๆ เพื่อทำให้เอกชนแล้วก็รัฐเนี่ยได้ทำงานร่วมกันค่ะ ปีที่ผ่านมาค่ะ สิ่งที่เป็นรูปธรรมที่เกิดขึ้นเลยอย่างแรก นั่นก็คือการบูรณาการทุกภาคส่วนค่ะ ให้ทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบนะคะ ทั้งภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชน แล้วก็ทำให้ทั้งสังคมเนี่ยมีเป้าหมายเดียวกัน อันนี้คือสิ่งที่เรารวบรวมมาค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ ถ้ารัฐกับเอกชนทำงานด้วยกันแล้ว ก็จะลดในเรื่องของการทำงานที่ซ้ำซ้อนนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆ ส่วนเรื่องที่2ค่ะ คือการเปลี่ยนบทบาทของภาครัฐนะคะ ให้เป็นผู้สนับสนุน เอกชนนี่เราพูดเสมอว่าเอกชนคือ know how คือผู้ที่รู้จริงอยู่ในอุตสาหกรรมต่างๆจริงๆ รัฐเป็นผู้สนับสนุน พอเราปรับตัวตรงนี้ได้ปุ๊บเนี่ยรัฐกับเอกชนทำงานร่วมกัน งานถึงออกงานถึงเดิน แล้วก็ทำให้อุตสาหกรรมต่างๆ เข้มแข็งมากขึ้นด้วยค่ะ อันนี้คือสิ่งที่เราพยายามจะเดินหน้าต่อ เมื่อรากฐานนะคะมั่นคงแล้วขั้นตอนต่อไปของเราก็คือการยกระดับค่ะ ยกระดับจากจุดเริ่มต้นนะคะที่เน้นจากภายในประเทศก่อน สู่การมองไกลขึ้นกว้างขึ้น แล้วก็เชื่อมกับโลกได้มากขึ้น และที่สำคัญค่ะ เราก็จะมีเป้าหมายที่ใหญ่มากขึ้นด้วย เราก็กำหนดประมาณ 5 เรื่องนะคะ ดังนี้นะคะ เรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องของอาหารไทย ซึ่งเราทราบกันดีอยู่แล้วว่า คนต่างชาติเนี่ยชอบอาหารไทยของเรามากนะคะ บางคนบอกว่าไม่เคยมาประเทศไทยเลย แต่อาหารไทยคืออาหารโปรด อันนี้ก็เกิดขึ้นทั่วโลกแล้วจริงๆนะคะ ดิฉันไปที่ไหนเนี่ยรู้จักส้มตำรู้จักต้มยำกุ้งนะคะ รู้จักขนมของเรามากมาย แต่ยังไม่เคยมาประเทศไทยเลยนะคะ เราก็จะทำอย่างไรใช่ที่จะให้อาหารเหล่านี้เนี่ยดึงดูดให้เขามา มีประสบการณ์ที่แท้จริงที่ประเทศไทยของเรานะคะ เรื่องของอาหารเองค่ะ เราก็มีจุดหมายปลายทางนะคะที่ มีโมเดลของร้านนะคะที่ชื่อว่าไทยคูซีน่านะคะ ซึ่งจะครอบคลุมนะคะถึงขั้นตอนสุดท้าย หรือว่าเรียกว่า supply chain ของอาหารนะคะ คือเราจะรวมอาหารไทยทั้ง 4 ภาคนะคะ แล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตผลิตภัณฑ์อาหารไทยสำเร็จรูปนะคะ รวมกันไว้ในที่เดียว แล้วก็จะเป็นศูนย์กลางให้ชาวต่างชาติเนี่ยสามารถมา experience ได้มาซื้อ อาหารไทยเนี่ยกลับไปลองได้แบบคุณภาพใกล้เคียงหรือเหมือนเลยกับเวลาที่ซื้อในเมืองไทยจริงๆนะคะ เราก็อยากจะมีไทยคูซีน่าเนี่ยไปอยู่ตามเมืองใหญ่ๆทั่วโลกนะคะ พร้อมกันนี้นะคะก็จะต้องยกระดับของการท่องเที่ยวนะคะในการต้อนรับนักเดินทางสายกินนะคะ เดี๋ยวนี้เราพอโซเชียลมีเดียอยู่ในมือของทุกคนอยู่แล้ว เราก็เกิด foodie เกิดขึ้นมากมายนะคะ เราก็อยากจะให้มีประสบการณ์แบบไทย culinary tourism อย่างจริงจังนะคะ เพื่อจะมีการทั้ง เรียนคลาสทำอาหารด้วย แล้วก็ได้ทัวร์แหล่งวัตถุดิบต่างๆ ที่มีในประเทศไทย ก็ได้รู้ด้วยว่าแต่ละ Product เนี่ยมันมายังไงนะคะ แล้วก็ทำอาหารไทยก็เป็น original จริงๆนะคะ ควบคู่ไปกับการสร้างมาตรฐานของไทย Select ที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยให้สามารถเทียบเคียงกับรางวัลของมิชลินนะคะของเมืองนอกให้ได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นเป้าหมายของเราค่ะ เรื่องที่2ค่ะก็เป็นกีฬาที่ทั่วโลกรักอยู่แล้ว นั่นก็คือมวยไทยนั่นเองนะคะ ดิฉันได้มีโอกาสไปที่อังกฤษมานะคะ ก็ได้ไปเห็นค่ายมวยไทยค่ะของเรานี่แหละของไทยนี่แหละไปเปิดที่เมืองนอก แล้วก็ชาวต่างชาติให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะคะ นอกจากจะทำให้สุขภาพดีแล้วเนี่ยเขาถือเป็นการที่ว่าเขาจะได้ escape หรือออกจากปัญหา มาโฟกัส ในเรื่องของมวยไทย มีสมาธิกับมันตั้งใจ เขาเรียกว่าอะไรกระบวนท่าต่างๆเนี่ยทำให้เขารู้สึกจิตใจสงบขึ้นนะคะแล้วก็ร่างกายแข็งแรงด้วย ชาวต่างชาติเนี่ยให้ความสำคัญแล้วก็ให้ความสนใจเรื่องมวยไทยเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นเองเนี่ยทางอุตสาหกรรมของกีฬาเองเนี่ยก็พยายามที่จะทำให้ทุกๆจิมที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยได้รับ certificate นะคะก็คือมีการสอนหลักของมวยไทยที่ถูกต้อง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราพยายามจะผลักดันต่อไปค่ะ เรื่องที่ 3 ค่ะ คือเรื่องของไทย Wellness นะคะ ก็คือโอกาสใหม่นะคะในยุคที่คนทั่วโลกนะคะสามารถแสวงหาความสมดุลนะคะ เราก็จะผสมผสานเรื่องของการนวดใช้สมุนไพรแล้วก็อาหารสุขภาพนะคะ แล้วก็พร้อมไปด้วยกับการทำสมาธินะคะ สิ่งเหล่านี้ค่ะก็จะครบทุกมิตินะคะด้วยการที่บำบัดทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจไปด้วย อันนี้คือ wellness ที่เราอยากจะโฟกัสต่อไปค่ะ แน่นอนว่า Product ของเรานะคะวัตถุดิบดีๆเนี่ย มันเป็นเรื่องของการแพทย์ได้ด้วยนะคะ บางคนที่จะมารักษา มาเยียวยาหลังการผ่าตัดหลังการรักษาก็จะสามารถใช้ วัสดุเหล่าเดี๋ยวนี้นะคะจากธรรมชาติเป็นการรักษาไปได้ด้วยนะคะ เรื่องที่ 4 ค่ะคือเรื่องของภาพยนตร์ไทยนะคะ คือ เราต้องการจะให้ประเทศไทยนะคะเป็นที่ของ การที่มีต่างชาติมาถ่ายหนังที่บ้านเราเยอะๆ เราก็ทำเรื่องของ cash rebate ไปแล้ว 30% นะคะ ซึ่งตอนนี้ทางกระทรวงวัฒนธรรมเองก็กำลังผลักดันต่อในเรื่องของการที่คนไทยค่ะจะมาทำหนังแล้วก็สามารถได้ cash rebate เช่นกัน ตอนนี้อยู่ใน process นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะได้คุยกับภาคเอกชนอีกมากมายว่ามีอะไรตรงไหนบ้างที่รัฐสามารถผลักดันเรื่องนี้ให้เสร็จสมบูรณ์ได้ อันนี้ก็อยู่ใน process ที่คุยกันได้ไประยะหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็คิดว่าน่าจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ด้วยค่ะ เรื่องที่ 5 ค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะคะ เรื่องของอัญมณีค่ะ เป็นอุตสาหกรรมที่ส่งออกอันดับต้นๆของประเทศเรานะคะ ซึ่งเกิดจากการทักษะสร้างสรรค์ของคนไทยนี่แหละค่ะ ก็ดิฉันได้มีตัวเลขมาเล่าให้ฟังนะคะว่า 20 ปีที่แล้วนะคะ มียอดส่งออกอัญมณีประมาณ 50,000 ล้านนะคะ แล้วปีนี้เองค่ะที่ มีการส่งออกมากขึ้นถึง 10 เท่า นั่นก็คือ 500,000 ล้านแล้วค่ะ ที่ผ่านมาก็เพิ่มขึ้นมาตลอดนะคะ แล้วก็อย่างเช่นในปีนี้ 5 เดือนแรกนะคะ ส่งออกไปแล้ว 380,000 ล้านนะคะ ซึ่งอุตสาหกรรมนี้ค่ะ มีคนถึงประมาณ 1 ล้านคนด้วยกัน ซึ่งก็เป็นอุตสาหกรรมที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็มี value ของการส่งออกจากประเทศอย่างมากมายค่ะ ดังนั้นเองค่ะ เราก็อยากจะโฟกัสให้นักออกแบบเพชรนะคะนักช่างเจียระไนช่างทอง ช่างเงินจำนวนมากเนี่ยได้มีความรู้มากขึ้น ยกระดับ ให้เป็นศิลปินมากยิ่งขึ้น มีค่าตอบแทนที่สูงมากขึ้น อันนี้แหละค่ะคือเป้าหมายว่าเราก็ไม่อยากจะให้เป็นแค่ ทำแล้วก็ได้ค่าแรงที่น้อย แต่อันนี้ถ้าเมื่อเป็นศิลปินมี ฝีมือที่เพิ่มมากขึ้น แล้วก็มีค่าตอบแทนที่สูงขึ้น ก็จะเป็นอาชีพที่สามารถเป็นหลักให้กับครอบครัวได้ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราตั้งใจจะผลักดันต่อนะคะ ซึ่งต่อจากนี้นะคะเราก็หวังว่าจะมีมาตรการต่างๆที่จะส่งเสริมอุตสาหกรรมนี้มากขึ้นค่ะ เพื่อที่จะเพิ่มมูลค่าของการส่งออกนะคะให้ถึง 1 ล้านล้านบาทภายใน 5 ปีค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะคะที่ดิฉันเองเอามาเล่าย่อยๆให้ฟังให้เห็นโอกาสว่าจริงๆแล้วเนี่ย มีอุตสาหกรรมอีกมากมายนะคะที่จะสามารถเพิ่มรายได้ให้กับคนในประเทศได้เป็นรายได้ใหม่ๆเป็นเงินใหม่ๆที่จะสามารถทำให้คนไทยเนี่ยมีทางรอดนะคะเมื่อกี้คุณหมอบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่เป็นทางออกทางหนึ่งแต่มันเป็นทางรอดเลยก็ว่าได้คือการเพิ่มรายได้ใหม่ๆเพิ่มอาชีพใหม่ๆแล้วก็ให้คุณค่าให้มูลค่ากับอาชีพใหม่ๆเหล่านี้นะคะให้เพิ่มมากขึ้น ปีนี้นะคะก็เป็นปีที่2ของการจัดงาน Splash แล้วนะคะก็อยากให้ทุกท่านนะคะได้ที่มาในงานนี้เกิดแรงบันดาลใจนะคะแล้วก็เกิด ความคิด เกิดความคิดสร้างสรรค์ต่างๆเพราะว่าในงานนี้ค่ะเราก็มีนักเขียนมีศิลปินนะคะมีเชฟมีนักแสดงมีนักกีฬามากมายที่ประสบความสำเร็จที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้จริงๆที่อยากจะมาแบ่งปันนะคะประสบการณ์มาแชร์ทุกท่านเข้าใจว่าอุตสาหกรรมต่างๆสำเร็จมาแบบไหนเคยผ่าน สิ่งที่เป็นอุปสรรคมาอย่างไรได้บ้างก็หวังว่าทุกท่านนะคะก็จะสามารถได้ชมอุตสาหกรรมต่างๆอย่างครบถ้วนแล้วก็เกิดแรงบันดาลใจนะคะแล้วก็เกิดกำลังใจในการทำงานในการสู้ต่อไปนะคะว่าจริงแล้วประเทศไทยของเรานะคะมีโอกาสแล้วก็มีความหวังอีกมากอันนี้คือสิ่งสำคัญค่ะก็อยากให้ทุกท่านนะคะได้ชมทุกๆที่นะคะแล้วก็มีอะไรจะให้ปรับปรุงยังไงเราก็จะเก็บไปปรับปรุงเผื่อปีหน้านะคะก็จะทำให้งานนี้แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เพิ่มโอกาสให้คนไทยในอนาคตมากขึ้นเรื่อยๆทุกปีค่ะก็ เชิญชวนทุกท่านนะคะมางานนี้ตั้งแต่วันที่8ถึงวันที่11นะคะ4วันนี้นะคะต้องมาให้ครบนะคะแล้วก็มี speaker ที่มาพูดอีกมากมายนะคะ ที่จะสามารถให้ความรู้แล้วก็ให้แรงบันดาลใจทุกท่านได้ค่ะ ก็ได้เวลาอันสมควรนะคะดิฉันขออนุญาตเปิดงาน Splash Soft Power Forum 2025 อย่างเป็นทางการค่ะขอบคุณค่ะ